เอระบำชุดนก ลองหมุนแรงๆที่มันจะเกาะอยู่ได้ไหมเอา
ชุดนกของแท้นะคะ เดี๋ยวใครอยากไปซื้อเนี่ย ไปลองหาชุดนกใน Shopee Lazada มีหมดนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาลงคลิปนะพ่อ
โฆษณาอะไร
ชุดนกนี่ ราคาไม่แพงสองหมื่นห้านะ อันนี้ซื้อมานะ เอลซ่าชุดนกนะ ช็อป Shopee Lazada มีหมดนะคะ
แก๊ก มันหลุดมาแล้วตัวหนึ่ง ไปไปหาพี่แม็กอีกตัวหนึ่ง
เป็นชุดน้องที่เอิ่มซื้อชุดมาแล้วแต่ว่า เอิ่มเอานกเอิ่มมาเกาะเอิ่มโดยเฉพาะนะคะทุกคน ไม่เกาะกันนะ หนักนะนี่ย้ายมาเกาะหน่อย ย้ายมาเร็ว โอเค
ไปแล้วไปแล้วเอาโยนอีกกาแฟไปให้มันไปด้วยกันเร็ว มานี่แล้ว อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้อีมกค่ะด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เค จิรุง